มีก็ส่งมานะถ้าเห็นว่าพอได้เสียเดี๋ยวเจอกันเอ๊ะ มีแท้แต่พระใหม่อ่ะนี่พระที่บ้านแท้ สมสมเด็จนี่นะเขาขายกันไปสิบหกล้านเมื่อ สองสามวันเนี่ยถ้าแบบนี้แท้นะพันกว่าล้านเลยจากที่ดูแล้วเนี่ยดูดิ โอ้โหมาที่เดียวกันเลย มาที่เดียวกันเลย มาที่เดียวกันเลย นะแล้วก็ในเรื่องของพระผุซุ้มกอใหญ่มาก โอ้โหยังหาไม่เจอเลย ยังหาไม่เจอ โอ้ดูดิ นี่นี่ถ้าแท้ก็เป็นแสนแล้วนี่ ดูดิ ยังหาไม่เจอเลยอ่ะ นี่ดูมาพักแล้วนะเนี่ยนี่พระรอดเยอะมากเลยพระรอดเยอะมากเลยนะการมีพระเยอะๆมีพระเยอะๆไม่ได้หมายความว่าจะเป็นพระแท้หมดนะหรือบางทีเนี่ยถ้าเก็บไม่ถูกทางเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นพระที่ ชวนไม่แท้ไปทั้งบ้านนะเก็บพระให้ถูกทางคือเรียนรู้ให้เข้าใจแล้วก็ค่อยเก็บ ไม่งั้นเนี่ย เราจะเก็บโอ้โหนี่อันนี้เงินเงินทั้งนั้นเลย ดูเหมือนเนื้อเงินนะอันนี้ต้องไปยิงเปอร์เซ็นต์ดู เออพวกนี้มันอาจจะเป็นพวก อาจจะไม่ใช่เงิน ถ้าเงินก็ยังมีราคา
ดูให้เข้าใจ
อ่าดูให้เข้าใจนะครับก่อนสะสมนะถ้าไม่เข้าใจก็ติดตามโกสินทร์คนรักพระไว้ แล้วมีก็ส่งมานะถ้าเห็นว่าพอได้เสียเดี๋ยวเจอกัน